สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม คุณได้ Wheel Fortune ส่วนเขาได้ หก เหรียญกลับหัวนะคะ วันนี้ไพ่ดีมากค่ะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหามันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี อะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยนะ แฟนคุณได้หกเหรียญกลับหัว วันนี้เขาต้องระวังเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาเอาเปรียบเขา ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยแฟนมีบางอย่างที่ไม่สบายใจ ควรจะพูดคุยกันจะได้ปรับความเข้าใจกันเนาะ มีไพ่ Recovery ด้วยหมายถึงการคืนดีกันนะคะ การฟื้นฟูความสัมพันธ์ แล้วก็ It is safe for you to love ก็หมายถึงว่ามันปลอดภัยที่จะไปต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้แนะนำเลยวันนี้นะคะสำหรับคู่ไหนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ วันนี้เป็นวันที่คุณควรเคลียร์กันนะคะ มันจะได้ผลที่ดีนะ ส่วนคนโสดสนิทนะคะ เมย์ว่าเน้นเรื่องอื่นๆไปก่อน เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยพักไว้ก่อนนะคะ เพราะพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นหกเหรียญกลับหัว เขาก็ยังแบบไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะคะ ยังไงก็ต้องดูๆกันไปก่อนนะ